โอ้แล้วที่ผ่านๆมานี่ออกมากี่คอนเสิร์ตกี่เวทีแล้วเนี่ยฮะคุณบัณฑิตเนี่ยฮะ
ตั้งแต่ผมเริ่ม conduct มาตั้งแต่อายุ18นะตอนนี้ผม36ก็18ปีพอดี
18 ปีพอดีนะฮะ
ครึ่งชีวิตพอดี
ครึ่งชีวิตพอดี
ครับก็ผม conduct ประมาณ500คอนเสิร์ต
โอ้โห500คอนเสิร์ต
ครับ
เยอะมากเลยนะฮะ
ประมาณ40ออเคสตรา40กว่าวง
อ๋อ
ทั่วโลกส่วนใหญ่ยุโรปอเมริกา
อ๋อครับ แล้วก็คิดว่าชีวิตนี้สักกี่คอนเสิร์ตเนี่ยฮะ
คิดว่าถึงพันแล้วจะเลิก <laughs> ถึงพันแล้วจะ retire
ถึง อีก 18 ปีข้างหน้าวันนี้18 ปีได้500ฮะ
ครับ
อีกประมาณ18 ปีอีก500เป็น1,000
ครับ
แล้ว conductor เนี่ยเขาวัดตรงไหนฮะคุณบัณฑิตฮะว่าคนนี้เจ๋งคนนี้มือถึงคนนี้มือ ไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยก็ดูตรงไหนฮะ
เขาวัดที่ ความสามารถที่จะ ดึงศักยภาพของนักดนตรีออกมาได้ นักดนตรีที่
โอ้ย
ต้องได้ระดับอยู่พักหนึ่งอ่ะได้ระดับที่ว่าใช้ได้อยู่เนี่ยแล้วสามารถ conductor คนนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเสียงวงเปลี่ยนสามารถดึงศักยภาพให้วงนั้นเล่นดีขึ้นให้วงนั้นเล่นแบบไม่เคยตัวเองไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยคือความสำคัญของ
อ๋อนะ
conductor
เหมือนก็เป็นหัวหน้าทีมในการกระตุ้นให้ลูกทีมทุกคนเนี่ยผลิตผลงานที่สุดยอดของแต่ละคนออกมา
ใช่ครับ ใช่ ครับ
เป็นเสียงเดียวกันเพลงเดียวกัน
ครับ ครับ
อ๋อ โหนุ่งอย่างนี้นะฮะ
ครับ
งั้นทุกคนต้องจดจ่อที่ conductor
ครับ
เป็นสายตาเดียวกัน อย่างนี้เวลาว่าฝีมือ conductor คนไหนเจ๋งขนาดไหนเนี่ยดูจากวงที่เขากำกับ
ครับ
คือเวลาแข่งเนี่ยคือวงเดียวกันใช่ไหมฮะเพลงเดียวกันเนี่ยเปลี่ยนแค่
ครับใช่
conductor
ครับ
แล้วฟังจะรู้เลยคนไหน
ใช่
มือหนึ่งมือสองมือรองมือเจ๋งมืออะไรเงี้ย
ครับใช่ ครับ
เอ๊ะแล้วมันมีปัญหาแบบบางทีนักดนตรีเขาไม่ให้ความร่วมมือมีไหมฮะหมั่นไส้ conductor คนนี้ไม่เล่นมันดีอะเล่นแบบ ไปคนละทางคนละเสียงเพี้ยนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ถ้าเมืองนอกไม่มีนะถ้าเมืองนอกส่วนใหญ่พวกที่ผมทำงานด้วยประจำเนี่ยคือเขาเป็นระดับ professional เป็นมืออาชีพแท้จริง คือให้งานมาปุ๊บเขาทำอย่างดีที่สุดเขาไม่มี
อ๋อ
emotion ไม่มีเรื่องความอิจฉาความหมั่นไส้ความอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยว
คือมืออาชีพเลยว่าที่ผลงานเลย
ครับมืออาชีพใช่คุณจ่ายตังค์คุณ pay me I do the work for you จ่ายตังค์ให้ผมผมทำงานอย่างดีที่สุดให้คุณ
อ๋อ ดีที่สุดมืออาชีพเลย
ครับเขามืออาชีพ
อ๋อพูดถึงรายได้นี่ conductor นี่รายได้ดีไหมฮะคุณบัณฑิตฮะ
ก็ดีมากผมยกตัวอย่างอย่างท่านลอเรนมาเซล ท่านลอเรนมาเซล
เบอร์หนึ่งของโลกเลยนะฮะ
ครับ ก็ conduct ครั้งหนึ่งก็ประมาณ4 ล้านบาท
ครั้งเดียวเนี่ย
คืนหนึ่งคืนเดียว
คืนหนึ่งหนึ่งคอนเสิร์ต
ครับ
4 ล้าน
<laughs> ครับ
รับเพิ่มไหมฮะ แต่ต้องสุดยอดจริงๆ
ครับอันนั้นสุดยอดก็มันก็ลดหลั่นลงมาแล้วแต่ความมีชื่อเสียง
แล้วอย่างคุณบัณฑิตสักกี่ล้านนะ
ก็ผมก็ เอาเป็น7 หลักแล้วกันครับ7 หลักเป็นส่วน
ต่อคืนหนึ่งต่อคอนเสิร์ต
ต่อคืน ครับ
เอ๊ะอย่างวันหนึ่งเราสามารถเล่นได้สักกี่คอนเสิร์ตนะเต็มที่เนี่ย บางทีมันอาจจะไปวิ่งเดินสายใกล้ๆกันเนี่ยเมืองใกล้ๆกันเลยเดินสาย2คอนเสิร์ตหรือ3งานวันหนึ่งหลายล้านเนี่ย
<laughs> แต่ ถ้า ครับก็แหมมันน่าจะไปทำอย่างนั้นได้นะ
เออส่วนใหญ่มันยังไงงานมันชุกขนาดไหนฮะ
ก็ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยมันดียุโรปนี่เพราะมันเมืองมันใกล้กันมากแล้วมันไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อจะมีคอนเสิร์ต
ศูนย์กลางของซิมโฟนีออร์เคสตราในโลกยุคปัจจุบันอยู่ที่ไหนฮะคุณบัณฑิตครับ
ผมคิดว่า
ที่เป็นแหล่ง รุ่งเรืองที่สุดของ แนวเพลงคลาสสิกต่างๆนี่นะครับ
เยอรมนีเนี่ยที่ฮอตที่สุดที่
โอ้นะ
นะฮะเพราะว่าออร์เคสตราเขาเยอะมากในเมืองในประเทศนี้นะฮะแล้วมันอยู่ใกล้ๆกันหมดแล้วมัน standard มันสูงมากเลยมาตรฐานก็สูงมาก
อ๋อ
ครับ
อ๋อก็เป็นเมืองเก่าแก่ก็สมัยโบราณก็เริ่มแผ่ๆมาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
Unforgettable, that's what you are. Unforgettable, both near and far. Like a song of love that clings to me, how the thought of you.
ประทับใจในตัวเขาที่เขา มาถึงไกลขนาดนี้ได้แบบ
อ๋อ
มาเป็น conductor ได้
เห็นบอกคุณบัณฑิตเคยบอกว่าเราต้องต่อสู้กับเนี่ยคติความเชื่อของชาวต่างชาติเขาด้วย
ครับ
คือในเชิงบางทีเขาอาจจะดูถูกคนแถวๆผิวเหลืองคนอะไรมีไหมฮะ
ครับ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน